เรามากับมีด OKC Ontario Knife รุ่น RAT 1 มันมี RAT Model 1 กับ RAT Model 2 นะครับ RAT Model 1 เป็นไม้เบื่อไม้เมากับ Spyderco Tenacious เลย มันผัดกันแพ้ผัดกันชนะถ้าจะตีกันตรงๆก็ต้องเอา RAT ไปตีกับ Spyderco อ่ะราคาใกล้เคียงกัน วัสดุใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ อัตราการซื้อการขายใกล้เคียงกันด้วยนะฮะ มันจะเป็นลูกโดดของ Ontario Knife Ontario Knife ส่วนใหญ่ก็จะทำมีดใบตายนะครับ แล้วก็มีดพับก็จะมีตระกูลเนี่ยซึ่งดีอ่ะมันดีมากเลย นะครับอ่ะที่ผมแกะออกมาเนี่ยจะเป็น RAT Model 1 นะครับ 8867 เปิดค่า KVI ก่อนเลยนะฮะตัวนี้ ค่า KVI น้ำหนักมันคือ140 กรัมนะครับถ้าตัวนี้หนัก1กิโลกรัมคิดค่า KVI ออกมาคือ 11,950 ครับนี่ระดับพลังระดับ 11950 สิ่งที่คุณได้คือใบมีดวัสดุ D2 ครับเปิดลื่นไหมเป็น stud นะเป็น thumb stud เปิดลื่นครับเปิดลื่นดันก็ออกเลยอะ แต่ถามว่า อะไรลื่นกว่า Spyderco กับไอ้นี่ Spyderco ลื่นกว่านิ้วโป้งเราจะจิกตรงรูมันอะแต่นี่เขาเปิดลื่นครับ ไม่มีปัญหาเลยนะ โอเคเลยอะระบบล็อกก็ liner lock นะครับหน้าตาดีด้วย รุ่นนี้แต่ก่อนวัสดุที่เขาใช้เนี่ยจะเป็น AUS 8 แต่ปัจจุบันนะครับมีปรับโมเดลก็คือปรับมาใช้ D2 กับเขาบ้าง เฮ้ยชาวบ้านเขา D2 กันแล้วกูก็ D2 บ้างดิวะ ใช่ไหม เนี่ยปรับมาใช้ D2 กับเขาบ้างละ คลิปย้ายได้4ด้านเหมือนกันนะฮะประกับ FRN จำที่ผม test ได้ไหมฮะ test Spyderco ประกับ FRN เจอกรดกำมะถันละลายนะฮะ <laughs> แต่ไมกาต้าไม่ละลายฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวหลังจะลองอย่างอื่นดูนะฮะละลายนะครับโดนกรดซัลฟูริกละลายได้นะครับในขณะที่ไมกาต้าไม่เป็นไรนะฮะไปดูภาคก่อนๆนะครับผมทำ test เอาไว้ใน The Lab ลองเข้าไปดู เดี๋ยวจะมีรายการ The Lab มาเรื่อยๆนะครับพอผมจัดสรรเวลานิดหน่อย หน้าตาดีไหม ถึงบอกไงไม่เบื่อไม่เมากับ Spyderco ด้วยราคาพอๆกันมันใกล้เคียงกันมากอ่ะมันใกล้เคียงกันมาก ขนาดก็พอๆกันนะครับ แล้วก็น้ำหนักก็พอๆกันเดี๋ยววันหลังก็ทำรุ่นขึ้นชกให้ มีดแรดตอนนี้ผมมีอยู่2สีคือ สีดำนะครับประกับสีดำแล้วก็ตัวประกับสีเขียวแต่วัสดุเป็น D2 ทั้งหมดนะฮะทีนี้ ถ้าจะต้องซื้อสักเล่มหนึ่งระหว่าง Spyderco กับ Ontario สิ่งที่บอกคือ OKC เนี่ยมันมีน้อยกว่า Spyderco ครับ Spyderco มันตัว Tenacious อะมันมีมาเรื่อยๆแหละนะครับเดี๋ยวใบดำมั่งใบขาวมั่งประกับ FRN มั่งประกับ G10 มั่งใบหยักมั่งใบกึ่งหยักมั่งหยักล้วนมั่งเรียบบ้างว่าไปเลยแต่รุ่นนี้มันก็จะมีใบเรียบใบกึ่งหยักใบดำใบขาวแต่ตอนนี้เขาใช้วัสดุ D2 ในการผลิต มันก็ต้องปรับตัวเหมือนกันเพราะ Tenacious มันใช้แต่ CR13 MOV มาตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยไอ้ตัวนี้ก็ลองเปลี่ยนบ้างนะครับเปลี่ยนหาจุดปะทะบ้าง <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่เคยมีตัวนี้อยู่แล้วที่เป็น AUS 8 อยากจะลองเป็น ลองใช้วัสดุ D2 ดูก็ลองซื้อประกับด้ามสีที่คุณไม่มีดูนะครับ ถ้าคุณชอบโมเดลนี้อยู่แล้วแล้วอยากจะเปลี่ยนโลหะและอยากได้มีดใหม่สักเล่มหนึ่งเล่มเก่าคุณอาจจะเป็น AUS 8 ใบดำซื้อเล่มใหม่ก็ใบเขียวด้ามเขียวก็ได้วะเหล็ก D2 ก็เอาไว้ลองใช้ลองฝึกลับมีดดู มีดราคาต่ำ 2,000 ไม่แพงหรอกถ้าเราอยากซื้อไปเล่นนะครับเสื้อตัวนี้ก็มีขายนะเสื้อนาโนที่ร้านมีขาย <laughs> ใส่ดีใส่สบายใส่ไปไหนก็ได้ใส่นอนใส่วิ่งแล้วก็ผ้าสบายจังนะครับสินค้ามีขายที่ร้านแล้วก็ไอ้เสื้อข้างหลังเนี่ยเป็นของที่ร้านนะก็มีขายสนใจก็ลองสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับธงก็มีนะธงนานาชาติไม่ได้มีแต่ธงช้างอย่างเดียว น้ำมันถ่านไส้ซิปโป้ก็มีเนี่ยโลโก้วางไว้ข้างหลังนี้กระติกน้ำโคแมนก็มีนะฮะเดี๋ยวติดตามดูครับของมันมีหลายๆอย่าง ระบบเป็น liner lock ใช้ดีเปิดลื่นเปิดนิ่มนะครับแล้วก็เป็นมีดที่ใช้งานภาคสนามได้ดี ผมว่า เป็นมีดเล่มแรกๆถ้าเกิดอยากได้มีดแบรนด์เนมแล้วก็ไม่อยากได้แมงมุมอ่ะแต่อยากได้แบรนด์อเมริกาหน่อยอะไรเงี้ยก็ลอง Ontario Knife ดูก็ไม่แปลกนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า ถ้าคุณไม่อยากเล่นมีดแบรนด์จีนแล้วก็ไม่อยากเล่นมีดที่มันแพงเกินไปผมว่านะตั้งงบไว้สัก 2,000 แล้วหามีดอะไรก็ได้ที่มันราคาต่ำกว่า 2,000 มาลองเลือกดู คุณก็จะเจอตัวเนี้ยใน choice ในการเลือกนะครับหรือเลือกประมาณสัก 1,500 ถึง 2,000 อะไรเงี้ยคุณก็จะได้ตัวเนี้ยไปลองเล่นดูลองเทียบกับ Spyderco ดูซิเป็นยังไงถ้าใครสะดวกมาที่หน้าร้านได้ก็เรียนเชิญนะฮะอย่างน้อยคุณได้จับได้สัมผัสแต่ถ้าไม่สะดวกเลยพี่มันไกลผมอะไรก็ได้เดี๋ยวผมก็ซื้ออีกเล่มหนึ่งก็ไม่มีปัญหา อยากจะไขควงเปลี่ยนมีขายชุดไม่แพงนะครับแต่เดี๋ยวผมจะหาตัวที่มันคุณภาพดีๆกำลังหามาขายอยู่นะฮะกำลังติดต่อกับบริษัทเขาอยู่ แต่ไขควงที่ผมมีขายปกติราคามันก็ไม่แพงนะถูกมากเลยแต่ว่าคุณภาพก็ทั่วๆไปอ่ะแต่ถ้าเราอยากหาไขควงดีหน่อยก็เดี๋ยวผมจะเอามาจำหน่ายให้นะครับขอหานิดนึงนะประมาณนี้ตอนนี้มีสีเขียวกับสีดำนะถ้าใครอยากจะลองรู้ว่าเฮ้ยมีดพับมันเป็นยังไงวะเขาซื้อไปเล่นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูคำถามสุดท้ายก่อนจะปิดรายการ มีดแรด น่าสะสมไหม ผมยังอันนี้ตอบจากประสบการณ์เลยนะฮะ ผมยังไม่เคยขายมันในราคาผิดปกติเลยราคาผิดปกติคืออะไรวะพี่ เช่น ผมมีรุ่นเนี้ยปัจจุบันมันเป็น D2 แต่ถ้าผมเก็บสะสมผมจะได้รุ่นมันที่มันเป็น AUS 8แล้วก็ขายมันในราคาที่ของไม่มีในตลาดอาจจะบวกขึ้นมาสัก 10% 15 แล้วแต่ต้นทุนของคุณนะว่าได้มาเท่าไหร่อันนี้สายเก็งกำไรนะฮะแต่ผมยังไม่เคยทำให้มันได้กำไรนะ มันขายออกขายออกมันเป็นมีดใช้งานอ่ะผมยังไม่มีใครเคยมาถามหาซื้อมันในลักษณะสะสมสักเท่าไหร่อันนี้จากประสบการณ์นะครับแล้วถามว่าสะสมได้ไหมก็สะสมสี สะสมใบสะสมด้ามมันมีด้ามหลายสีนะครับอันเนี้ยมันมีด้ามหลายสี ถ้าเกิดคุณเก็บครบทุกสีขายเป็นซีรีส์คุณวางราคาได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคุณมีทุกสีในขณะที่ตลาดมันไม่มี มึงมีทุกสีเลยมึงมีหมาเลี้ยงมาเลยเนี่ยหมา12สีเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาไงยกไปทั้งคอกเลยไหม ขอราคานี้ได้นะผมว่าได้ แต่เดี๋ยวผมจะลองทำดู <laughs> เดี๋ยวขายแบบขายเป็นซีรีส์กับมีดออนตาริโอว่ามีด RAT มันมี RAT 1กับ RAT 2นะครับ RAT 2ตัวมันจะเล็กกว่านี้หน่อยนะฮะทีนี้เรามาดูเรื่อง การเปิดปิดมีดนะครับแล้วก็อันตรายที่อาจจะบังเกิดกับตัวท่านได้เกิดซวยขึ้นมาหรือเฮ้ยวางตำแหน่งนิ้วยังไง คุณดูตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นลักษณะของคมตรงนี้เป็นลักษณะของฐานมีดเวลาคุณปลดล็อกตรงนี้ กดนิ้วโป้งเข้ามาพับมีดลงนะครับ พับมีดลงลักษณะนี้ เนี่ยเล็บคุณก็จะอยู่ในลักษณะเป็นบานพับอย่างนี้มันจะไม่โดนคมนะฮะไอตัวนี้มันจะมาจิกที่เล็บคุณให้คุณเอานิ้วหลบแนวพับเข้ามา โอเคไหมทำได้นะ เอาใหม่ ตรงนี้นะครับ ปลดล็อกเอานิ้วดันลงมาฟึบ ลงไหม เอาใหม่ ปลดล็อกเอานิ้วดันลงมาเนี่ย ผมจะกดลงไปตรงนี้เห็นไหมตรงสันมีดมันจะมาชนกับปลายนิ้วโป้งตรงนี้แต่คมมันจะไม่เข้ามาโดนมือผมนะฮะ ก็ทำงานแบบนี้ สำหรับคนที่ชอบใช้งานมือเดียวเปิดปิดมือเดียวโอเคไหมครับ เปิดมือเดียวแล้วก็ปิดนิ้วชี้ดันปึ๊บก็พับแล้วก็เอานิ้วออก มันก็จะไม่งับนิ้วคุณ ลองเล่นดูครับลองระมัดระวังดูกับคมมันนะฮะถ้าโดนมีดบาดทำไงหาพลาสเตอร์ฮะ แล้วก็เบตาดีนฮะ <laughs> โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นซื้อมีดแล้วซื้อเบตาดีนซื้อไอ้สกอตเทป เขาเรียกอะไรอะพลาสเตอร์พลาสเตอร์ยาซื้อไปแปะด้วยระวังบาดทะยักแดกสวัสดีครับ